สวัสดีค่ะ ครัวครูทิพย์วันนี้ขอนำเสนอเมนูกะปิคั่ว อาหารชาววังที่หารับประทานได้ยาก ถ้าได้ทานแล้วรับรองว่าทุกคนจะติดใจ อยากรับประทานเมนูนี้ซ้ำๆอีกแน่นอนค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ กะปิอย่างดีนำไปย่างไฟจำนวน 3 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกชี้ฟ้าแห้งนำไปแช่น้ำไว้และหั่นเป็นชิ้นค่ะ กระชายหั่น ตะไคร้ซอยจำนวน 4 ต้นค่ะ ผิวมะกรูดซอยประมาณ 1 ลูกค่ะ หอมแดงประมาณ 10 หัวนะคะ กระเทียมไทย ปลาแห้งแกะเอาแต่เนื้อและนำมาโขลกให้ละเอียดนะคะ กะทิสำเร็จประมาณครึ่งกล่องค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าแดงและเขียวซอยไว้นะคะ ก่อนอื่นเรามาโขลกพริกกันก่อนนะคะ ตามด้วยผิวมะกรูดค่ะ ตะไคร้ซอย กระเทียม กระชาย หอมแดงค่ะ กะปิ และสุดท้ายปลาป่นนะคะ โขลกให้ทุกอย่างเข้ากัน และทุกอย่างละเอียดดีนะคะ เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้ว ตักพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมกระทะสำหรับเคี่ยวกะทินะคะ เราจะใช้ไฟระดับกลางในการเคี่ยวนะคะ เมื่อกะทิเดือดแล้ว เราใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ลงไปเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนกระทั่งกะปิของเรางวด จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนให้น้ำตาลของเราละลายนะคะ จากนั้นชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ เมื่อสุกได้ที่แล้ว ใส่พริกชี้ฟ้าที่เราซอยไว้ลงไปค่ะ ผัดให้พริกชี้ฟ้าของเราสุกทั่วถึงค่ะ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานกะปิคั่ว ลองลงมือทำตามวิธีของครูทิพย์นะคะ สูตรนี้ครูทิพย์การันตีอร่อยชัวร์แน่นอนค่ะ อ๋อ การเลือกใช้กะปิก็สำคัญนะคะ ให้เลือกใช้กะปิอย่างดี หรือกะปิที่ทำจากเคยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหารนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ